ฉันบอกว่ากานวีถ้าป่วยก็กินยาไปหาหมอ
ย้ำคิดย้ำทำแล้ว <laughs> คือมันมีจดหมาย3แผ่นนะแผ่นซ้ายแผ่นขวาเนี่ยไม่มีตาอะไรเป็นลายมือแผ่นที่อยู่ตรงกลางเนี่ย
อ่า
มันมีโลโก้
เอามาจากไหนกานวีไหมแต่ประเด็นก็คือว่าจีนเนี่ยเขาไม่ได้ลบด้วยนะแยม
เอามาจากไหนล่ะยังตอบไม่ได้ อ่า
ที่บอกว่าจีนลบ
อ่าอ่า
ยังมีอยู่คนไปดูแล้วยังมีอยู่ที่จีนอธิบายว่าประวัติที่เราอ่านเนี่ยประวัติศาสตร์ซินเจียงอุยกูร์เป็นอย่างไง
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วเข้ามาแล้วเขาจะกลับไปยังไงคือก็มีฝ่ายนึงบอกว่าก็พวกเขาครอบครัวเขาเนี่ย11 ปีที่แล้วไปอยู่อิสตันบูล
อืม
ทำไมเราไม่ส่งอิสตันบูลเล่า
อ่า
จีนบอกว่าคุณออกจากประเทศเราเนี่ยแล้วไปไทยเนี่ยมันผิดกฎหมายเข้าเมืองผิดกฎหมายมันต้องถูกส่งกลับมาต้นทาง
อ่า อ่า
ใช่ไหม
ไม่ใช่ถูกส่งว่าพ่อเขาอยู่นั่นก็เลยไปให้ไปนั่น
และไอ้ตรงนี้จีนก็อธิบายว่าตรงนี้พอคุณกลับมาทำเอกสารเรียบร้อยแล้วพอคุณผ่านไป11 ปีบางคนเอกสารหมดอายุอะเรียบร้อยแล้วกลับเข้าสู่สภาพเรียบร้อยแล้วคุณจะเดินทางไปไหนก็ได้เพราะคุณถือพาสปอร์ตจี
อ่า